ลามีนยามาล เด็กหนุ่มชาวสเปนจากบาร์เซโลนาที่กำลังสั่นสะเทือนวงการโลกฟุตบอลทั้งใบ เขาเดบิวต์ให้กับบาร์เซโลนาเมื่อเดือนเมษายน 2023 ด้วยอายุเพียง 15 ปี 9 เดือน 16 วัน กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรที่ได้ลงเล่นในลาลิกา และที่น่าทึ่งคือ เขาไม่ได้แค่ลงเล่น เขายังทำประตูได้อีกด้วย กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ลาลิกาที่ทำประตูได้ และยังทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในลาลิกาให้กับบาร์เซโลนาในรอบ 100 กว่าปี แต่จุดสูงสุดคือในศึกยูโร 2024 เขายิงประตูด้วยอายุ 16 ปี 362 วัน กลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูได้ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ของยุโรป ตอนนี้ทุกคนพูดกันว่าเขาอาจเป็นอนาคตของวงการฟุตบอล แต่คำถามคือ เขาจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน เพราะการเป็นซูเปอร์สตาร์ฟุตบอล มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นฟุตบอลเก่งเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่แน่ใจคือ ยามาลได้ทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาในวัยที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และทำให้เราได้เฝ้าดูอนาคตของฟุตบอลด้วยความตื่นเต้นอีกครั้ง